สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้ นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ2 งาน 38 ตารางวา นะครับด้านหน้าติดกับถนนสาธารณประโยชน์นะครับเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับมีไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำประปาเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือที่ดินแปลงนี้ถมแล้วเรียบร้อย นะครับห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาประมาณ 6 กิโลเมตร นะครับราคาขายยกแปลงนะครับ เนื้อที่ 2 งาน 38 ตารางวาขายนะครับ 580,000 บาทราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้อีกนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือฟรีค่าโอนนะครับเนี่ยซื้อแล้วไม่ต้องเสียค่าโอนนะครับเจ้าของ นะครับผู้ขายเนี่ยเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงนี้แบบเต็มพื้นที่เลยนะครับเชิญครับ ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเนี่ย ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับซึ่งก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็เนี่ยมีไฟฟ้าเนี่ยครับเสาไฟ <laughs> นะครับแล้วก็ เนี่ยไปทางทิศเหนือก็ ถนนจะประมาณนี้นะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ในชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน นะครับอยู่แล้วปลอดภัยนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับแล้วก็ถมแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยถมแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สำหรับพื้นที่ นะครับของที่ดินแปลงนี้ก็นะครับรวมทั้งหมดเลยก็คือ นะครับ2 งาน 38 ตารางวา นะครับ2 งาน 38 ตารางวาเลยนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยความกว้างของที่ดินแปลงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นก็จะเป็นตัวนี้แหละครับเนี่ยเสาต้นนี้เลยนะครับเป็นเสาปูน นะครับแล้วก็ยาวมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยด้านหน้าเลยนะครับ เป็นที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ นะครับมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ย มาถึงเสาต้นนี้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ส่วนความลึกนะครับโอ้ ความลึกเนี่ยอลังการมากครับเป็นที่ดินที่มีเนื้อที่ นะครับ2งาน38ตารางวานี่ นะครับครึ่งไร่กว่านะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่ บริบทพื้นที่นะครับบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ มีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนเลยนะครับเนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ข้างหน้าก็มีข้างข้างๆก็มี นะครับอยู่ในชุมชนที่เจริญนะครับ แล้วก็ และที่สำคัญมากๆก็คือ นะที่ดินแปลงนี้เนี่ยถมแล้วเรียบร้อยนะครับซื้อแล้วไม่ต้องถมครับโอ้ประหยัดมากเลยนะครับ ก็จะเป็นที่ดินที่ นะครับอยู่ในพื้นที่ของตำบลคอโคนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปชมพื้นที่แบบฉบับเต็มเลยนะครับ ยาวไปด้านหลังนู้นนะครับ ไปไกลๆเลยครับนู้นนะครับไปถึงกำแพงนู้นครับไกลๆลิบๆเลยครับเนี่ย โอ้เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆราคาก็ ครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังชมช่องของณัฐพลพรหมสวัสดิ์อยู่ใช่ไหมครับถ้าใช่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปต่อๆไปจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม นะครับเข้าไปมี3ช่องทางนะครับในการติดตามก็คือ1ช่องนะครับ YouTube 2ช่อง Facebook 3ช่อง TikTok นะครับพิมพ์คำว่าณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับนอนเนนมหานากาศถอฐานพอพานลอลิงแล้วก็ตามด้วยพรหมสวัสดิ์นะครับและท่านจะได้พบกับผลงานของผมจำนวนมากเลยทีเดียวขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยติดตามสวัสดีครับ นะครับขายยกแปลงเลยนะครับ 580,000 บาทนะครับ 580,000 บาท นะครับราคาเนี่ยสามารถต่อรองได้อีกนะครับ แล้วก็ติดกับถนนนะครับ เกี่ยวกับถนนสาธารณประโยชน์นะถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับแล้วก็มีไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำประปานะครับ เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยขายยกแปลงนะครับ 580,000 บาทฟรีค่าโอนโอ้โห นะครับขายถูกแล้วไม่พอนะครับเนี่ยเจ้าของเนี่ยใจสปอร์ตจอดเท่เหลือเกิน นะครับยังมีฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นซื้อไปแล้วเนี่ย นะครับไม่ต้องเสียค่าโอนนะครับ ค่าภาษีค่าโอนต่างๆเนี่ยเจ้าของรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ แล้วก็สำหรับ นะครับสถานที่ที่อยู่นะครับอยู่ไม่ไกลนะครับสถานที่ราชการหรือ สถานที่ที่มีความสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบว่ามีอะไรบ้างนะครับ1นะครับสถานีรถไฟลำชีนะครับเนี่ย สถานีรถไฟลำชีนะครับ แล้วก็2นะครับปั๊มน้ำมันปตท.คอโคนะครับ แล้วก็3นะครับสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคอโคจำกัดนะครับ4นะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอโค นะครับ5นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านคอโคนะครับ แล้วก็ 6นะครับ สำนักงานหรือว่าทดลองหม่อนไหมจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ศูนย์วิจัยพันธุ์พืชจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ยังมี นะครับสำนักงาน นะครับเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดิน นะครับเส้น 226 นะครับสุรินทร์กระสัง นะครับเข้ามาตรงนี้เนี่ยประมาณ 400 เมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ นะครับจับพิกัดทาง GPS เลยนะครับ 6 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้โห นี่ครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะครับชนกับกำแพงตรงนี้เลยนะครับอย่างน้อยเราก็ประหยัด ด้านหลังนี่ไม่ต้องทำกำแพงละ <laughs> ได้อาศัยตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆนะครับที่อยู่ในชุมชน และก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลคอโค และสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ เนี่ย ถ้าเราดูแบบยาวๆเลยเนาะกลับไปถึงนู่นเลยครับ เนี่ยเสาไฟฟ้าต้นนี้เลยครับ โอ้ดูครับสวยงามมากๆแล้วก็ถมแล้วเรียบร้อยนะครับ ซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องถมนะครับ แล้วก็สถานที่ที่มีความสำคัญเนี่ยผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้ถือว่า นะครับแปลงนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนื้อที่เนี่ย238 ตารางวา นะครับครึ่งไร่กว่า นะครับจริงๆแล้วเนี่ยปกติปัจจุบันนี้นะครับเขาซื้อขายกันที่ดิน ที่อยู่ในโซนนี้นะครับ เขาจะขายกันอยู่ที่นะครับ100 ตารางวา เขาจะขายกันอยู่ที่ 500,000 นะครับ แล้วก็ต่อรองไปต่อรองมาก็จะจบอยู่ที่ประมาณสัก 400,000 นะครับ 50,000 บาทนะครับ แต่แปลงนี้โอ้โหนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะขายราคานี้นะครับเนื่องจากเจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะครับเนื้อที่238 ตารางวาหรือว่า2งาน38 ตารางวา นะครับขายยกแปลงนะครับ 580,000 บาท ราคาเนี่ยต่อรองได้อีกนะครับลงได้อีกเลยนะครับลงได้อีกแล้วก็ค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่าภาษีค่าโอนกรรมสิทธิ์เนี่ย นะครับเจ้าของผู้ขายเป็นผู้ออก ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับโอ้ นะครับราคาถูกแล้วยัง นะครับเจ้าของก็ยังโอนให้อีกนะครับเนี่ยโอ้โหมาถือว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยหายากมากเลยนะครับ เพราะว่าห่างจากตัวเมืองมาเนี่ยเขตเทศบาลนะครับประมาณ6 กิโลเมตร นะครับขับรถจากเมืองมาเนี่ยประมาณสัก10 นาทีก็มาถึงนะครับ และเหมาะมากๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ นะครับอาจจะซื้อมาเพื่อ นะครับมาก่อสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย นะครับหรือจะมาทำเป็นบ้านจัดสรรก็ได้เลยเหมือนกันนะครับเนี่ย สวยงามนะครับได้ประมาณสัก 3-4 หลัง นะครับทำถนนด้านข้างแล้วก็ ทำบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับประมาณสัก 3-4 หลังโอ้โหกำไรอื้อซ่าเลยนะ <laughs> นะครับเรียกไฟฟ้าก็มีอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีน้ำประปา เอกสารเนี่ยพร้อมโอนเลยนะครับ ก็ขอบอกราคาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อที่ 2 งาน 38 ตารางวา นะครับ ราคาขายยกแปลงเลยนะครับ 580,000 บาท ราคาต่อรองได้อีกนะครับ แล้วก็ค่าโอนกรรมสิทธิ์นะครับ เจ้าของผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะครับนี่โอ้ สุดยอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID ไลน์ก็ นะครับ 0947838419 วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ ใจดีใจดี นะครับ ใช้บริการของณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ ให้มีโอกาสมาเป็นตัวแทน นะครับ ในการมารีวิว แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่ดินแปลงนี้ต่อไปสนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ